สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงหมอชิตแล้วนะคะ ขึ้นรถทัวร์มาจากลำปางนะคะ ถึงหมอชิตแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถเมล์ จะเดินไปทางนู้นนะคะ จะเดินไปขึ้นรถเมล์ทางนู้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2566 2567 นะคะ 2567 กำลังจะไป เพิ่งลงจากรถทัวร์มาสมบัติทัวร์ จะไปขึ้นรถเมล์ ฝั่งนู้น เดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นนะคะ ไปขึ้นรถเมล์ค่ะ ปอ 51 เอ้ย ปอ 145 กับ สาย 96 เดี๋ยวจะเดินไปนะคะทางนู้น ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มหน่อยๆ2 ทุ่ม นั่งรถทัวร์มาจากลำปางค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์ <laughs> อยู่ทางนู้น เดินไปทางนู้นนะคะ เป้ สะพายเป้มา เดินไปขึ้นรถเมล์นะคะ สวัสดีค่ะ